สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหอม หอมต้นครับ กำลังหดเลย หอมพอออกแล้ว นี่ครับ ต้นหอม อยู่นี่ก็ดิน 5 ไร่ ก็ได้ประมาณ ฤดูหนาวนะครับ ก็สิได้ประมาณ 13 ตัน น่าจะได้ครับ หน้าแล้งก็จะประมาณ 10 ตัน นะครับ กำลังหด คนงานก็กำลังหลก มีสองคน หอมงามอยู่ครับ แต่ว่าบ่เป็นราคา ย้อนโควิด แปลงนี้ก็เพิ่งปลูกได้อาทิตย์กว่าๆ ครับ ตอนนี้ก็ 4 ไร่กว่า กว่าจะได้ขายก็ปลายเดือนกุมภา เอาออกก็ว่าจะปลูกอ้อย เพราะว่าปลูกมาก็สามสี่รอบแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนพืช ถ้าบ่เปลี่ยนพืชมันก็บ่งาม เพราะว่าต่อไปก็สิเป็นฤดูแล้ง จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็ ครับ สวัสดีครับ